หลวงปู่วัดปากน้ำสอนอะไรตอนที่ สี่สิบเจ็ด เรื่องสติปัฏฐานสูตร พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลทิพย์มุนีสดจันทสโร เทศสอนไว้เมื่อวันที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าพูดถึงสติปัฏฐานสูตรนะฮะ ว่าเป็นธรรมที่ทำให้บรรลุธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย เป็นเครื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังความว่าเนี่ย เห็นกายในกายเนืองๆอยู่ มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสให้เล่าร้อน รู้ตัวพร้อมอยู่เสมอ มีสติไม่เผลอ พึงกำจัดความดีใจเสียใจในโลกเสียให้พินาศ เห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆ พึงกำจัดอภิชฌาโทมนัสในโลกเสีย เห็นจิตในจิตเนืองๆ แล้วก็เห็นธรรมในธรรมเนืองๆ ก็คือบทนี้เกี่ยวกับเรื่องเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสูตรนะฮะ เราศึกษาตรงนี้จะได้รู้ว่าของเราเนี่ยตรงตรงนี้เป๊ะเลย ตรงมากๆเลย หลวงปู่ต้องก็ขยายความ นะหนึ่งเห็นกายในกาย เราชัดเลยนะ เห็นกายในกายก็คือ เห็นกายมนุษย์ละเอียดซ้อนในกายมนุษย์ นี่เห็นกายในกาย กายคือทั้งกายเลยอะ เช่นเห็นกายมนุษย์ละเอียดที่ซ้อนในกายมนุษย์ เมื่อกายมนุษย์เรานอนหลับไปใช่ไหมเราฝันเนี่ย เราฝันไปนั่นแหละ กายฝันนั่นแหละคือกายมนุษย์ละเอียด หน้าตาเหมือนเราเลยฮะ นะเป็นกายในกายแล้ว หลวงปู่ท่านบอกต่อว่า กายมนุษย์นี่แหละ เวลานอนหลับฝันไปก็ได้ พอฝันออกไปอีกกายหนึ่ง เขาเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียด นี่รู้จักกันทุกคนเชียวกายนี้ เพราะเคยนอนฝันทุกคน รูปพรรณสันฐานเป็นอย่างไร ก็เป็นเหมือนมนุษย์นี่แหละ คนที่ฝันนี่แหละ นุ่งห่มอย่างไร อากัปกิริยาเป็นอย่างไร สูงต่ำอย่างไร เข้าของเป็นอย่างไร ก็ปรากฏเป็นอย่างนั้น หมายถึงกายมนุษย์ละเอียดนะ จะเหมือนเราเลยฮะ สองคือเห็นเวทนาในเวทนา ถ้าก็กล่าวว่ากายในกายก็มีสุข มีทุกข์ มีไม่สุขไม่ทุกข์ มีดีใจมีเสียใจ เช่นมนุษย์ก็เป็นอย่างเงี้ย เวทนาที่เป็นดวงเวทนาไม่ใช่เวทนาน่าสงสารอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ เวทนาที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ อย่างที่ว่าไว้เนี่ย แต่หลวงปู่ท่านพูดในแง่ปฏิบัติเลย ลึกซึ้งมากว่า เป็นดวงฮะ เห็นเวทนาเป็นดวงเต็มส่วนเลยเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ โตได้เล็กได้ เวลาสุขดวงก็ใส เวลาทุกข์ดวงก็ขุ่น เวลาไม่สุขไม่ทุกข์ดวงก็ ไม่ขุ่นไม่ใส ปานกลางเนี่ย เป็นทุกข์ในทุกข์ของมนุษย์หรือสุขในสุขของมนุษย์ จึงเรียกว่าเวทนาในเวทนา เห็นเวทนาในเวทนาคือรู้ว่าสุขหรือทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ในกายที่ซ้อนไป สามเห็นจิตในจิต ดวงจิตของมนุษย์นี้เท่าดวงตาดำข้างนอก อยู่ในเบาะน้ำเลี้ยงหัวใจ ตามตำรากล่าวไว้ในที่ต่างๆว่าเนื้อหัวใจเป็นที่อยู่ ใจเป็นปกติใจเป็นภวังคจิต จิตเป็นดังว่าน้ำ จิตนั่นแหละเป็นภวังคจิต เวลาตกภวังค์แล้วใสเหมือนกับน้ำที่ใส จิตในจิตหมายถึงจิตของกายในกาย ถ้าเป็นดวงจิตของกายมนุษย์ละเอียดก็อยู่ในกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ข้างใน สี่คือเห็นธรรมในธรรม คือเห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ เห็นดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายต่างๆเป็นชั้นๆไป แล้วเห็นธรรมในธรรม ทำให้เราชัดเจนตอบได้ทุกอย่าง เป็นรูปธรรมเลย หลวงปู่ท่านบอกว่าเห็นอย่างหนึ่งรู้อย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่เอารู้กับเห็นมาปนกันไม่ได้ เห็นอย่างหนึ่งรู้อย่างหนึ่ง แต่ที่เราเห็นแล้วเราไม่รู้ก็เยอะแยะ แต่สมมติผลไม้เนี่ยเราเห็นแต่เราไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็นอะไร รสชาติยังไง เปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงไม่รู้ แต่ว่าถ้าข้างในนะทั้งเห็นทั้งรู้เลยนะ การปฏิบัติธรรมของเราทั้งเห็นทั้งรู้เลยลึกซึ้งมากนะ กายมนุษย์ก็รู้เพียงกายเวทนาจิตธรรมของตัว รู้รู้แค่ตัวเองรู้ว่าตัวเองคิดอะไรรู้สึกยังไง มีความดีมีความไม่ดียังไงบ้าง เป็นความรู้แต่ไม่ใช่ความเห็น มันเรารู้ว่าให้ทานแล้วดีเป็นบุญ เรารู้แต่เราไม่เห็นนะ ถ้าเราเห็นแล้วต้องเห็นสิว่าเราให้ทานกันนี้เป็นบุญบุญหน้าตายังไง อ่าเช่นเป็นดวงเนี่ยดวงบุญ ดวงบุญดวงเล็กดวงใหญ่ให้ครั้งนี้กับให้ครั้งที่แล้วครั้งไหนบุญมากกว่ากัน อ่าอย่างนี้มันเห็น มันเห็นนะ นะถ้าจะเห็นอย่างนี้ต้องมีความเพียร กันกล้าเลย คือต้องทำความเพียรทำสมาธิอย่างยิ่งใหญ่ไพศาลเลย แม้เลือดกระดูกหนังเอ็นจะแห้งเหือดหายไป ใจต้องจดอยู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดเลย ดูกายเวทนาจิตธรรมนั้นไม่คลาดเคลื่อนเลย ตลอดเวลาทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน ไม่เผลอสติเลย หายไปก็จดใหม่ นะธรรมะหายไปก็จดใหม่ ดูเวลาใดก็อยู่เวลานั้น นะถ้าได้ใหม่ๆก็เป็นใหม่ๆก็เผลอไม่ได้เลยนะ เผลอเป็นหายทีเดียว นะหลวงปู่ท่านบอกเลย ถ้าได้ใหม่ๆเป็นใหม่ๆเผลอไม่ได้เผลอเป็นหายทีเดียว นะเข้าถึงดวงเข้าถึงแสงสว่างเข้าถึงองค์พระข้างใน เข้าถึงใหม่ๆพอเผลอเผลอปุ๊บหาย เผลอเผลอมัวแต่ไปโม้ไปคุย ไปตื่นเต้นมากหายอีกแล้ว นั่นเผลอไม่ได้ทีเดียว พระพุทธศาสนาเป็นความจริงเพราะกายมนุษย์แค่รู้มาไม่ได้เห็น แต่กายในกายนั้น เห็น ตามปรากฏ แล้วยังมีฝันในฝันอีก คือการผ่านกายละเอียดเข้าไปในกายทิพย์ กายทิพย์เวทนาจิตธรรมเห็นเข้าไปอย่างเดียวกันของกลางกายทิพย์นั้น ฝันในฝันไหม นั้นคำว่าฝันในฝันเนี่ย ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านใช้เนี่ย ท่านก็เอามาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำนั่นเอง เนี่ยปรากฏอยู่ในกันนี้แหละ สติปัฏฐานสูตรนี่แหละ คำว่าฝันในฝัน นะเดี๋ยวเรามาฟังหลวงปู่ท่านพูดต่อนะ ว่าฝันในฝันเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ยกตัวอย่างว่าจากกายมนุษย์ละเอียด เข้าไปชั้นหนึ่ง กายในกายนั้นเขาเรียกว่าฝันในฝัน เห็นกายทิพย์กายที่สาม กายมนุษย์หยาบที่เรานั่งสมาธิใช่ไหมฮะ เห็นกายมนุษย์ละเอียดพอกายมนุษย์ละเอียดเข้าไปอีกกายหนึ่งก็เป็นกายที่สาม เมื่อกี้กำลังพูดว่าพอกายมนุษย์หยาบเราเห็นกายมนุษย์ละเอียดก็เป็นฝันในฝันนิดหนึ่งแล้ว ใช่ไหมไปเจอกายที่สองฮะ พอกายมนุษย์ละเอียดฝันในฝันอีก ไปเจอกายที่สามก็คือกายทิพย์ ไม่งงนะ เป็นกายกายเป็นชั้นๆไปเรื่อย เห็นกายในกายที่สามเข้าไปแล้วไม่ใช่ที่สองแล้ว เวทนาก็แบบเดียวกัน เห็นอย่างเดียวกัน เวทนาตั้งตรงไหน จะว่าเวทนาตั้งตรงไหน อยู่กลางกาย กายที่ฝันในฝันนั่นแหละ กายที่สามนั่นแหละอยู่กลางกายนั่นแหละเวทนาในเวทนา จิตในจิตก็อยู่ในกลางเวทนานั่นแหละ ธรรมในธรรมก็อยู่ในกลางจิตนั่นแหละ ธรรมในธรรมไม่ใช่อยู่ที่ไหนหรอก กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็ซ้อนซ้อนกันอยู่ เนี่ยจึงต่อเข้าไปอีกกายที่สี่ เป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเลยฮะ กายทิพย์ละเอียดฝันในฝันต่อเข้าไปอีก กายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันเลยเรื่อยไปเลยถึงกายรูปพรหม กายอรูปพรหม นะทั้งหยาบทั้งละเอียดนะ นะธรรมกาย ธรรมกายโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัต ทั้งหยาบทั้งละเอียดเลยทั้งสิบแปดกายเนี่ย ซ้อนซ้อนฝันในฝันฝันในฝันฝันในฝันเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเลย นะมีธรรมกายอรหัตในธรรมกายอรหัตละเอียดละเอียดต่อต่อไปนับอสงไขยไม่ถ้วนอีกโอ้โห เยอะเลย หลวงปู่ท่านบอกต่อนะฝันออกไปอย่างนี้แหละ หมดกายพระอรหันต์ มีกายพระเจ้าก็ได้ กายในกาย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  มันอย่างนี้แหละ ผู้เทศนี้ ได้ทำวิชานี้ยี่สิบสามปี ออกพรรษานี้ก็สามเดือนเต็มละ ยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลย ต่อเมื่อไปถึงที่สุดกายตัวจึงจะฉลาดเต็มที่ โอ้โหเห็นไหม ต้องฝันในฝันไปเรื่อยนะตัวเราอะ เข้าถึงกายในกายกายในกายกายในกาย อย่างนี้เรื่อยไปไม่หลวงปู่ท่านบอกท่านทำมายี่สิบสามปีออกพรรษาก็สามเดือนเต็มแล้ว ยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลย เออท่านเข้าอย่างนี้ไม่มีหยุดเลยนะ และการเข้าทีหนึ่งของท่านเนี่ยไม่ใช่ กาย กาย ทีละกาย ทีละกายอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วท่านเปริดทีเดียวนะโอ้โห พรวดไปถึงนู่นเลย ที่สุดนู่นเลยนะ พอเปริดพรวดไปถึงที่สุดนู่นอีก นู่นเลยไหม พบพบพบขนาดนั้นเลยนะ ท่านบอกยังไม่สุดกายท่านเลย โอ้โหมันละเอียดในละเอียดละเอียดในละเอียด ในกายในกายกายในกายนั้นอีกโอ้โหมากมาย เนี่ยมารู้จักความจริงเช่นนี้แล้วก็ต้องเอาใจจด ที่กายที่สุดของตัวเองให้ได้ เพราะถ้ายังไม่ถึงที่สุดของตัว พญามารเขาจะต้องบังคับบัญชาให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขา ให้ทำอะไรก็ได้ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันให้ทำเลวทรามต่ำช้าเป็นคนจนอนาถาติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง หรือบางคนก็ทำให้อยากให้มีครอบครัวอยากมีลูก หลวงปู่ท่านก็เลยสอนว่า มีครอบครัวแล้วได้อะไรบ้าง ได้ลูกคนหนึ่ง แล้วเอามาทำอะไรล่ะ เอามาเลี้ยง สิบคนเอาเอามาทำไมล่ะเอาไว้เลี้ยง อย่างไรก็เลี้ยงไปบ่นโอ้อีกแล้ว เอ้าได้ห้าสิบคนเอ้าเอาไว้เพียงแค่นี้ เอ้าเปะปะไปเส อยากได้ลูกอีกไหมล่ะ ไม่จริงเหลวโกงตัวเอง ไม่เข้าไปค้นกายของตัวให้ถึงที่สุด เป็นมนุษย์กับเขาทั้งทีเพราะเชื่อกิเลสเหลวไหลเหล่านี้แหละจึงได้เลอะเลือน โอ้โห ฟังแล้วจี๊ดไหมเนี่ย ขนาดไม่มีลูกนะหลวงพี่ไม่มีลูกสักคนนะยังฟังแล้วจี๊ดแทนเลยนะ แหมบอกว่าอยากมีลูกแล้วก็เลยว่าเอ้าลองดูซิมีสิบคนแล้วเป็นไง โอ้โห สิบคนไม่พอมีห้าสิบคนเลยใช่ไหม จะรู้ว่าแล้วจริงๆอยากมีลูกจริงไหมเนี่ย บอกไม่จริงไหม เหลวโกงตัวเองโอ้โหเจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดแต่นั้นเลยนะ จะครองเรือนไปสักกี่ร้อยปีก็ครองไปเถิด มันงานของคนอื่นเขาทั้งนั้น เรื่องของพญามารทั้งนั้นไม่ใช่งานของตัว ไปทำงานให้พญามารเขาทั้งวันทั้งคืน โอ้โหจี๊ดในจี๊ดจี๊ดในจี๊ดเจ็บในเจ็บเจ็บในเจ็บจุกในจุกจุกในจุกโอ้โห เราไม่ใช่ฝันในฝันเลยฮะ นะหลวงปู่ท่านบอกว่าต้องให้นึกอย่างนี้นะในใจแบบนี้นะเราจะต้องเข้าถึงกายที่สุดของเราให้ได้ เราต้องขยันฝึกสมาธิให้ถึงกายที่สุดของเราให้ได้ให้เดินในไส้เห็นจำคิดรู้ให้สุดหยาบสุดละเอียด แต่เดินในกลางดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ เข้าถึงทางเดินของพระอรหันต์ทั้งหลาย จะต้องนับอสงไขยไม่ถ้วนไม่มีถอยกลับเลย ต้องเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆไปฮะอย่าไปหลงไปติดในการครองบ้านครองเรือนมีครอบมีครัว มีมีแล้วก็มีไป แต่อย่าไปหลงไงอย่าไปหลงอย่าไปติดรู้ว่า ให้รู้ว่าเรามีอีกหน้าที่ที่สำคัญ หน้าที่การเป็นแม่บ้านลูกบ้านเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีเป็นลูกที่ดีต่างๆนานาก็ทำไปฮะแต่อย่าลืมหน้าที่ที่สำคัญ คือหน้าที่เรอภพเรอชาติ หน้าที่ที่ต้องเข้าไปกายในกาย ฝันในฝันละเอียดในละเอียดลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเลยเป็นชั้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 นไปเรื่อยๆเข้าไปถึงที่สุดในกายเราให้ได้ ต้องเข้าถึงธรรมกายในตัวให้ได้ฮะถึงจะไปเจอไปเจอเหล่านี้ ไม่งั้นเราก็ฝันในฝันไม่ได้ไม่ได้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะแล้วเราต้องเข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ ขยันนั่งสมาธิเยอะๆให้เข้าถึงธรรมในตัว อย่าหยุดยั้ง อย่ายอมที่จะไม่นั่งเลยต้องขยันนั่ง จะเจ็บจะปวดจะเมื่อยจะเมื่อยจะล้าจะเหน็ดเหนื่อยหน้าที่การงานสาหัสแค่ไหนก็ตาม ป่วยไข้แค่ไหนก็ตาม อย่าละทิ้งการนั่งสมาธิ เป็นภาระหน้าที่หลักของเราเลย เป็นเรื่องจริงของเราเรื่องอื่นมันเรื่องปลอมหมดเลย ขนาดเรื่องปลอมเรายังสละเวลาอุทิศให้ตั้งเยอะเลย ทั้งวันทั้งคืนยอมไปเป็นบ่าวเป็นทาสเขาตลอดยังยอมเลย ทำไมเรื่องจริงๆทำจริงๆให้ตัวเองทำไมจะทำไม่ได้ งั้นนับแต่นี้ไปนะต้องทำจริงๆให้กับตัวเองแล้วล่ะ อย่ายอมแพ้เขา